สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเซียวนะครับผมเป็นผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่าหนึ่งล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรด หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่และก็นักเทรดฮีโร่นะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจากภาพนี้นะฮะ เป็นเรียกว่า becoming a better trader by making small step คือ อ่าสี่ขั้นตอน เพื่อที่จะเป็นนักเทรดที่ดีขึ้น แบบช้าๆแต่มั่นคงนะครับนะฮะ สี่ขั้นตอนพัฒนาการเทรดให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วกันนะครับตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่ว่านั่นคืออะไรครับหนึ่งนะฮะคือเริ่มต้นเลยนะ คุณต้องเลี่ยงการขาดทุนหนักๆก่อนนะครับ เลี่ยงการขาดทุนหนักๆก่อนนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือพอร์ตอย่าให้พอร์ตเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับเอาคืนยากนะฮะ ปีแรกนะแนะนำเลยนะว่าอย่าทำให้พอร์ตขาดทุนหนักเป็นอันขาดครับเพราะอะไรครับดูกราฟดูภาพในตารางนะฮะ อันนี้ไม่มีในเว็บแต่เขานะแต่ผมเอามา ให้ท่านดูเพื่อ ให้เห็นนะครับว่าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณต้องเอาคืนระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เนี่ย ถ้าพอร์ตเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเอาคืนถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับเกือบห้า เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ยิ่งขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาคืน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยากมากเลยนะครับเพราะอะไรครับ ปีแรกครับปีแรกคุณยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ คุณรู้แค่ว่าคุณอ่านหนังสือ คุณรู้แค่เกมรุกครับพูดง่ายๆนะรู้แค่เกมรุกอ่านหนังสือมาเขาก็บอกแค่ สูตรสำเร็จครับ สูตรที่มันสำเร็จสูตรที่มัน คือเคสที่มันตรงสูตรที่คุณนะครับแต่ว่า คุณยังไม่รู้ว่า ลักษณะหรือสไตล์หรือนิสัยคุณ มันจะทำยังไงได้กำไรครับ โอเคคุณรู้ว่าเออมันมีสูตรสำเร็จแหละแต่ว่า คุณยัง จับจังหวะไม่ได้เออพูดง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยปีแรกครับ เริ่มต้นนะครับอย่าเพิ่งรีบรุกเลยครับพูดง่ายๆเหมือน คุณจะข้ามถนนน่ะนะ บนถนนที่มันวิ่งเร็วเหมือนกับทางด่วนเนี่ย หรือบางนาตราดก็ได้เนี่ยง่ายๆนาตราดเนี่ย เส้นที่รถวิ่งเยอะเนี่ย คุณจะ อยากจะข้ามถนนคุณ วิ่งตัดหน้าไม่ได้เลยนะครับ ตายนะครับโดนรถชนเนี่ยก็เหมือนกับอะไรครับคุณโดนเนี่ย คุณขาดทุนหนักในการเทรดครับปีแรกครับนะถ้าคุณจะสเปะสปะนะคุณแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวนะวิ่งตัดถนนไปเนี่ยรถชนตายนะครับ การเทรดเช่นกันนะครับ รักษาตัวให้รอดก่อนเออดูจังหวะให้ดีก่อนครับในปีแรกครับปีแรกๆนะ เสียหายให้น้อยครับนี่เป็นขั้นตอนแรกนะครับ เสียหายให้น้อยอย่าให้พอร์ตเสียหายมากเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าอะไรครับ เอาคืนยากนะครับเอาคืนยากมากเลยนะยิ่งติดลบเยอะครับยิ่งเอาคืนยากผมเองนะ พอร์ตผมเสียหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมครับผมเอาคืนใช้ ใช้พลังงานมากแค่ไหนครับเยอะเลยนะครับ ดังนั้นครับถ้าไม่อยาก เปลืองแรงมากนะครับอย่า เสียหายเยอะในช่วงแรกๆของการเทรดนะครับ จากนั้นครับ ถ้าคุณปกป้อง เงินต้นให้เหลือเยอะแล้วขาดทุนไม่มากพอร์ตไม่เสียหายเยอะแล้วจากนั้นครับ ให้เรียนรู้จากความผิดพลาดครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดที่คุณเนี่ยคือปีแรกครับ คุณจ่ายค่าเทอมแน่นอนครับคุณขาดทุนแน่นอนครับนี่เป็นธรรมชาติของการเทรดนี่เป็นธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่า learning curve ครับ คุณต้องจ่ายค่าเทอม เพื่อเรียนรู้ครับตรงนั้นแหละครับ ความผิดพลาดที่คุณขาดทุนนะครับอย่าทิ้งนะครับ คุณเรียนรู้จากมันครับ เพราะว่าการขาดทุนนั้นมีสองแบบครับ คือ การขาดทุนที่เกิดจากตัวคุณเองครับแล้วก็การขาดทุนที่เกิดจากตลาดครับนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่คุณขาดทุนหนักมันมาจากตัวคุณเองครับเป็น dump loss ครับคือ ถัวเฉลี่ยขาดทุนครับ เลี่ยงกฎครับ เสี่ยงมากเกินไป เลื่อน stop loss หรือไม่ก็เลื่อนระดับ stop loss ขึ้นไปอยู่ที่ระดับต้นทุนไวเกินไปครับนะฮะ เป็นการขาดทุนที่มาจาก ตัวคุณเองครับ คุณจะต้องหาให้เจอครับว่าคุณพลาดพลาดเรื่องอะไรบ้าง <laughs> เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วหาให้เจอครับว่าคุณพลาดเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ กำจัดครับค่อยๆกำจัดไปเรื่อยๆครับไม่จำเป็นต้อง กำจัดรวดเดียวได้หมดไม่มีทางครับไม่มีทางเลย คุณจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณ ทำความผิดพลาดตราบใดที่ คุณไม่หันมามองตัวเอง สำคัญนะครับข้อนี้ฮะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองเป็นต้นตอความผิดพลาดแล้วแล้วก็คุณจะไม่มีทางที่จะหันมาศึกษาครับว่าคุณทำเรื่องอะไร ที่มันเสียหายไปบ้างครับ นะฮะขั้นสองนะครับ คุณต้อง เริ่มต้นที่จะลดความผิดพลาดของตัวเองครับ ถ้าคุณลดความผิดพลาดไปได้ครับ ยิ่งลดได้มากเท่าไหร่นะครับ การเทรดคุณ จะเริ่มนิ่งครับ ผลการเทรดคุณจะเริ่มนิ่งครับ เขาพูดถึงว่า คือนอกจากนิ่งแล้ว กำไรคุณก็เริ่มมาครับเริ่มมาเริ่มฟื้นกลับมาเท่าทุนครับตอนแรก คุณอาจจะเสียหายไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอร์ตลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะกลับมาเท่าทุนได้ไวฮะ จะย้ำนะครับว่าอย่าอย่าเสียหายเยอะครับ ถ้าพอร์ตลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาคืน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะแต่ว่า ถ้าพอร์ตระดับเนี่ยลดระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ใช้เวลาเป็นหลายปีนะครับ คือพอร์ตลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาคืนสักปีหนึ่งยังได้นะครับแต่ว่า ผมให้เลยนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาคืนสองปีครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาคืนสามปีครับเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาคืนสี่ปีตามนี้เลยครับเนี่ย ถ้าพอร์ตเสียหายระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาคืนเก้าปีสิบปีนั่นแหละครับ ในเงื่อนไขที่คุณไม่เติมเงินนะนะฮะดังนั้นครับ รักษาพอร์ตให้เสียหายก่อนอันดับแรกนะครับอันดับสองคือเรียนรู้ว่าตัวเองพลาดเรื่องอะไรบ้างแล้วค่อยลด ค่อยแก้ไขทีละเรื่องครับ ยิ่งคุณแก้ไขมากเท่าไหร่นะครับ ความเสียหายคุณจะน้อยลงไปด้วยครับแล้วก็ พอคุณกำไร มันจะมันก็จะ recover ครับกลับมาหาที่ทุนคุณได้ก่อนนะฮะนี่ครับ ขั้นที่สองคือกลับมาเท่าทุนครับจากนั้นครับ คุณจะเริ่มมีกำไรมากขึ้นครับถ้าคุณ สร้างกลยุทธ์ครับ สร้างกลยุทธ์ที่ สามารถ ไปด้วยกันได้กับบุคลิกคุณครับ มีกฎ ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะลด ความผิดพลาดส่วนบุคคลของคุณได้หมดเลยครับ มีกลยุทธ์ คือเกมรุกดีครับพูดง่ายๆนะเกมรุกดีเกมรับเหนียวครับตอนนั้นนะครับ ช่วงแรกนะช่วงแรกถ้าคุณ ปรับปรุงกลยุทธ์ปรับปรุงกฎให้มันดีครับ พอร์ตคุณเริ่มฟื้นละเริ่มโตขึ้นไปเรื่อยๆครับเริ่มโตแล้วเพราะว่าอะไรครับ เมื่อไรก็ตามนะครับที่คุณรุกเป็นแล้วก็รับดี ความเสียหายหนักๆไม่มีครับ พอร์ตคุณจะเริ่มแล้วเขาเรียกว่า very small profit ครับคือกำไร มาแล้วแต่ยังบางๆอยู่ margin บางๆอยู่ครับจากนั้นครับ ถ้าคุณยิ่งปรับนะครับยิ่งปรับให้มันดีขึ้นไปเรื่อยแถมยังคุณ คุณยังมีอะไรครับมีพัฒนาการที่ดีขึ้นคือ เสี่ยง คุณจะเริ่มปรับความเสี่ยงให้น้อยลงครับนะฮะ คุณเริ่มมีการหาจุดซื้อที่เสี่ยงต่ำ คุณเริ่มมีการนะครับ let profit run ให้ได้มากขึ้นครับ เรียกว่า มี win rate ที่ดีขึ้น เรียกว่ามีอะไรครับเรียกว่ามี expectancy ที่เป็นบวกมากขึ้นครับตอนนั้นนะครับ นี่คุณปรับให้เสี่ยงต่ำมากขึ้นนะตัดขาดทุนแคบลง แต่ก็เป็นการตัดขาดทุนที่แม่นและคมนะครับ การ let profit run ที่ดีขึ้น expectancy ที่ดีขึ้นครับตรงนั้นแหละครับ Profit คุณหรือกำไรคุณ จะ อันนี้น่าจะเขียนผิดนะ น่าจะเป็น consistent คือน่าจะ กำไรคุณจะยั่งยืนครับ เติบโตอย่างยั่งยืนและทบต้นครับ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าคล้ายกับเล่มนี้นะ คือเนี่ยช่วงแรกครับคุณขาดทุนนะ จากนั้น คุณจะ กลับไปเท่าทุนได้ครับ แล้ว เมื่อเท่าทุนได้จากนั้น กำไรคุณจะเติบโตและทบต้นไปเลยครับ จนกระทั่ง เป็นนักเทรดฮีโร่ได้นะครับ ผมว่าดีนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ ที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมอยากแนะนำมากสุดคือปีแรกนะ อย่าขาดทุนเยอะสำคัญจริงนะข้อนี้นะ ผมเนี่ยโดนหนักเลยขาดทุนเยอะมาก พอร์ตเสียหายมากเกินไปครับ เอาคืนยากครับ กว่าจะรู้ตัวก็โน่นแหละ พอร์ตหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ จึงค่อยรู้ว่า เออ ความผิดพลาดมาจากตัวเราเองนี่หว่านะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถกลับมาเท่าทุนได้เลยนะครับ ดีนะที่ผมเออเอาเงินส่วนหนึ่งไปลองเทรดต่างต่างประเทศดูแล้วก็เสียหายไม่เยอะ ชัดเจนนะครับ ถ้าเราเสียหายไม่เยอะเนี่ย เราเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ ทำเงินคืนกลับมาไวครับ ตอนนี้ต่างประเทศผมกลับมาเท่าทุนแล้ว จากเนี้ยผมจะไปละ ผมจะระบุ กลยุทธ์ที่ชัดเจนสำหรับตัวผมเองนะทำไงถึงจะเนี่ย ให้อยู่รอดได้แล้วก็ มาจิ้นน้อยไม่เป็นไรครับ ขออย่างน้อยให้ได้กำไรแล้วกันน้อยๆขึ้นไปเลยครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยปรับให้มันดีขึ้นครับ ลดเหมือนเหมือนกับลดความเสียหายลด ความผิดพลาดน้อยลง แล้วก็ ทำไงให้ได้มาจิ้นมากขึ้นครับ จากนั้นแหละครับ consistent profit ครับ คือกำไร ยั่งยืน เติบโตอย่างยั่งยืน และจากนั้น นักเทรดฮีโร่ได้เห็นแน่นอนครับนะฮะ ก็อยากให้ท่านลองเอาไปคิดต่อนะครับ เอาไปเป็นไอเดียในการคิดต่อนะครับว่ามัน ตรงไหนบ้างที่ท่านยังพลาดอยู่นะฮะ โดยเฉพาะขั้นแรกนะ <laughs> มือใหม่แนะนำครับ อย่า ได้เสียเยอะครับ อย่าได้ขาดทุนเยอะเป็นขาดครับในช่วงแรกครับ ถ้าคุณขาดทุนไม่เยอะนะฮะ หรือบางคนนี้ก็ได้นะ แต่จริงๆผมไม่แนะนำนะ คือบางคน ขาดทุนเยอะแล้วก็รีบเอาเงินมาเติมนะ คือถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะเรียนรู้ว่าตัวเอง มีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง คุณไม่สามารถที่จะ มีกลยุทธ์ในการทำเงินให้มันเติบโตอย่างสม่ำเสมอได้ก่อนนะ การที่คุณเอาเงินมาเติมในจังหวะที่คุณยังไม่พร้อมมาพูดง่ายๆนะ เสียเปล่าครับ คือเอามาเติมในจังหวะที่คุณยังไม่เก่งอ่ะคุณยังไม่พร้อมคุณยังไม่รู้วิธีทำเงินที่ดีเลยคุณระบบคุณยังไม่เสถียรเลยเนี่ย เข้าผิดจังหวะเข้าผิดเวลาครับรอก่อนนะผมว่านะ คุณขาดทุนโอเคละขาดทุนรู้ละขาดทุน แทนที่คุณ จะรีบเอาเงินมาเติมนะแนะนำให้คุณเรียนรู้ก่อนว่า คุณมีจุดอ่อนตรงไหนบ้างครับ คุณมีจุดอ่อนตรงไหนลดมันให้ได้ก่อนครับแล้วก็ค่อยๆทำเงินให้ได้มา อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเนี่ย ผมแนะนำว่าเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่คุณมี very small profit คือคุณมีกำไรบ้างเล็กน้อยมี margin เล็กน้อยและการเทรดคุณเนี่ย ไม่เจอการขาดทุนหนักแล้วก็มีกำไรขึ้นมาบ้างเนี่ย เติมเงินช่วงนี้ครับจะดีครับ เพราะว่าอะไรครับเมื่อคุณรู้ว่าเทรดยังไงให้ได้กำไร คุณรู้ว่าจะรับยังไงให้มันเหนียวแน่น รู้วิธีรุกและรู้วิธีรับให้ดีแล้วเนี่ยเติมเงินปั๊บเนี่ยผมว่าจังหวะเนี่ย คุณจะพุ่งนี่นะครับพุ่งพรวดเลยเป็นก้าวกระโดดได้เลยนะฮะ นะฮะ เอ๊ะผมให้ดูลิงก์หรือยังคลิปเนี้ย ลิงก์เว็บไซต์นะที่ผมเอามานะจริงๆข้างในผมไม่ได้อ่านนะผม ผมสรุปมาจากภาพนี้เลยครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าท่านอยากอ่านข้อมูลนะครับเว็บไซต์เนี่ยนะดีนะครับเว็บไซต์เนี่ยลองเข้าไปสิงและลองไปอ่านดูนะครับผมว่า work มากเลยให้ข้อมูลที่ดี หลายเรื่องเลยนะฮะนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเท่านี้นะครับสี่ขั้นตอนพัฒนาการเทรดให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ถ้าที่ผมอ่านมานะและผมตีความนะผมว่าเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ work มากนะ ใช้ได้จริงครับใช้ได้จริงแล้วก็ ใช้ได้กับทุกตลาดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดการเทรดหุ้นต่างประเทศนะ ตลาด forex น่าจะได้มั้ง day trade น่าจะได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนไม่มีอะไรครับคือเริ่มต้นมาเราขาดทุนแหละ วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดคือต้องเรียนรู้ว่าขาดทุนเพราะอะไรแล้วก็ลดความผิดพลาดไปแล้วก็ค่อยๆกลับมาครับกลับมาแล้วก็จากนั้นเท่าทุนเมื่อเท่าทุนแล้วก็มีมา มีกำไรทีละเล็กทีละน้อยครับจากนั้น ถ้าทุกอย่างลงตัวปั๊บเนี่ยคุณจะกำไรอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนได้นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีและมีกำไรนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ